คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ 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 คู่ข่าวเสาร์อาทิตย์
มาดูกันค่ะ แอร์แบบไหนดีกับลูกชม Samsung WinFree Premium Plus ลมแอร์ไม่ปะทะตัว พร้อมกรองฝุ่น PM 2.5 ลมเย็นแบบไม่ปะทะตัว Samsung WinFree Premium Plus
ไอศครีมไพลอตครีโมเคลือบช็อกโกแลตหนาเข้มข้นที่ส่วนผสมของช็อกโกแลตนำเข้าจากสวิส อร่อยสุดอิน ฟินให้สุด feel
มาฟินด้วยกันนะครับ
ไอศครีมครีโมฟินให้สุด feel
ประกันสุขภาพต้องมี OPD ด้วยนะคะ
OPD คุ้มครบจบหายห่วง
เติมความห่วงใยให้กันทุกวันที่ต้องห่างบอกกันบ่อยๆ
ใหม่มิรินดากลิ่น root beer อร่อยวนไป หอม ซ่า ฟิน ลองดิ
โปรช็อปลดราคา สินค้าราคาเดียวกันที่โลตัสทุกสาขากว่า 2,000 แห่ง โลตัสไข่ไก่ขนาดกลาง 84 บาท น้ำดื่มสิงห์ 3 แพ็ค 138 บาท แชมพูและครีมนวดผมแพนทีนซื้อ 1 ฟรี 1 ถึง 31 มีนาคมนี้
ได้เวลา Max
Let's go เลแม็กซ์รสพริกปีศาจ
ระเบิดความ Max เลแม็กซ์รสกูเม่ sour cream
เลแม็กซ์รสบาร์บีคิวพริกแซ่บซีด
ใหม่ อร่อย สนุกได้เต็ม max
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียน
Life is a motivation.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์ X โปรแรงเวอร์ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ถึง 4 เมษายน 2564
รวมกันได้ เพราะเป้าหมายเดียวกันกับ KFC Friendship เริ่มต้น 99 บาท ถึง 28 เมษายนนี้
กลับมาแล้วกับชุดเครื่องครัวสุดคุ้มจาก RRS กันนะครับ มาครั้งนี้ไม่ทำให้คุณผู้ชมต้องผิดหวังกับสินค้าคุณภาพ ราคาจากโรงงานโดยตรงไม่บวกไม่เพิ่ม ราคาถูกเป็นพิเศษวันนี้กับกระทะเคลือบ non-stick RRS ชุดเครื่องครัวคุ้มเวอร์ 20 ชิ้นครับ
แล้ววันนี้นะคะกับโปรสุดพิเศษคุณผู้ชมกระทะเคลือบจาก RRS นะคะ ชุดเครื่องครัวแบบคุ้มเวอร์ กระทะเคลือบนะคะ ขนาด 30 เซนติเมตรค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,190 บาท ชุดหม้อแขกนะคะ 3 ใบ 3 ขนาด ราคา 690 บาท พร้อมกับโถเก็บอาหาร 5 ใบ 5 ขนาด ราคา 290 บาท ตะหลิวอีกนะคะ 1 ชิ้น ราคา 190 บาท วันนี้ค่ะเราจัดเป็นเซตของขวัญนะคะ ขอบคุณจาก RRS ซื้อ 1 ชุดค่ะ เราแถมฟรีอีก 1 ชุดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,720 บาท วันนี้นะคะ พิเศษเพียงแค่ 1,390 บาทเท่านั้น โทรมาให้ทันนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดด้วยค่ะคุณผู้ชม
02 853 8989 โทรเลยครับ โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 30 มิถุนายน 2564
ไป มะพร้าวแสนอร่อยกินหมดก็ไม่ได้เหลือแต่เปลือกกะโหลกกะลานะครับผม เพราะจากนี้จะกลายเป็นไฟฟ้ามหาชุมชน
สูตรลับความสุขของบ้านเดีย ก็เหมือนข้าวตังเจ้าสัวแผ่นเนี้ย ปรุงด้วยความรัก ใส่ใจ ปรับและปรุง จนค้นพบ สูตรลับที่ลงตัวที่สุดของเรา เจ้าสัวข้าวตังหมูหยอง สูตรลับความอร่อยจากเจ้าสัว
ไม่ว่าผิวสีไหนก็สวยได้ ด้วยสบู่ Protex Thai Therapy ผสานสารสกัดจากธรรมชาติ ให้ผิวดูสุขภาพดีกระจ่างใสได้ทุกเฉดสี Protex Thai Therapy
มิรินดา คิดซ่าให้โลกสนุก
คู่ข่าวเสาร์